สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ BamBamtarot นะคะ วันนี้จะทำดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ของราศีพิจิกนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก พฤศจิกาถึง สิบห้า ธันวานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการงานการเงินความรักสุขภาพคุณจะเป็นอย่างไร ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ มีอะไรที่จะต้องรู้ไหมนะคะ มีอะไรที่ต้องเตือนที่ต้องระวังหรือเปล่า หรือคุณอาจจะเข้ามาดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ ผู้อ่านยินดีต้อนรับทุกคนนะคะคำทำนายเป็นแบบโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้อ่านก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งดีๆจากคำทำนายนั้น จะเกิดขึ้นจริงกับคุณทุกคนเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคนทุกคน และก็อยากจะให้คุณรับเอาไปแต่พลังงานที่ดีพลังงานที่บวกเท่านั้น หากมีตรงไหนที่คุณฟังแล้วไม่สบายใจ ตัดทิ้งไปได้เลยค่ะ อย่าเก็บไปคิดให้มันสับสนวุ่นวายจิตใจ อย่าเก็บไปคิดเป็นอารมณ์ รับเอาไปแต่สิ่งที่ดีๆก็พอนะคะ โอเค ก่อนอื่นเลยขอทราบพลังงานโดยรวมของชาวราศีพิจิกนะคะ ที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ คุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ อุ้ย ใบแรก เดทนะคะ Ace of Swords อู้ โอเค เข้าใจแล้ว Nine of Swords The Lover Page of Swords เด็กถือดาบ ดาบเยอะจัง Concentration นะคะ Cultivation โอเค อืม ไพ่ออกมาในแนวเดียวกันนะ เดี๋ยวผู้อ่านขอเปิดก่อนนะคะ เดี๋ยวมาขยายความกัน เดลคาการิกะ วาเนสวาลิโอ โอเค พลังงานคุณนะ ของชาวราศีพิจิกนะคะ ของเดือนกุมภาดวงรายรายเดือนนะคะ คลิปนี้ พลังงานโดยรวมมันดูเหมือนว่าคุณเอ่อ จบกับบางสิ่งบางอย่าง บางคนไม่ได้จบแค่บางสิ่งบางอย่าง จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ในหลายๆอย่างในชีวิตของช่วงเดือนนี้ เป็นเดือนแห่งการตัดสินใจของบางคน บางคนเป็นเดือนแห่งการเดินก้าวออกมาด้วยตัวเอง เงียบๆคนเดียว อ่า ต้องใช้คำนี้เลยนะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ในอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณเคยนึกเคยหวังเอาไว้ว่า เออ ถ้ามันเกิดอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นเราก็คงจะต้องเดินออกไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่ นะ มันถึงช่วงเวลาที่เริ่มต้นใหม่ แต่มันไม่ใช่เรื่องไม่ดี เพราะที่ผ่านมานะคะ เห็นของความคิด คิดมาก คิดหนักนะคะ อยากจะชัดเจนในบางสิ่งบางอย่างที่หามาอย่างยาวนาน ที่หาคำตอบมาอย่างยาวนานนะคะ เอ่อ มองหาโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ อย่างที่ไพ่บอกในหลายครั้งหลายคราวแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีของคุณนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีของคุณเลยนะคะ จะต้องมีการเอ่อเอาใจใส่ใจจดใจจ่อในการทำทุกสิ่งทุกอย่างในทุกกิจการนะคะ เหมือนกับเจ้าชะตานะคะ คนที่เกิดเดือนพฤศจิกเอ่อขอโทษนะคะ คนที่ราศีพิจิกเนี่ย คุณเหมือนเป็นช่วงเวลาของปัญหา นะ แต่คุณรู้ไหม มันจะพลิกดวงคุณอะพลิกแบบไหน พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ผู้อ่านอย่างที่ผู้อ่านพูดว่าคุณมองหาโอกาส ในการเริ่มต้นใหม่หลายครั้ง เนี่ยครั้งนี้มันจะเป็นโอกาสที่สำคัญของชีวิตคุณ เพื่อก้าวไปสู่อะไรรู้ไหมคะ ชัยชนะ แล้วที่สำคัญคือคุณจะได้รับการช่วยเหลือการเมตตาที่ยิ่งใหญ่เลยนะ คนคนนี้บุคคลผู้นี้หรือเจ้านายหรือบอสคุณหรือญาติพี่น้องหรือใครก็ตามเนี่ย คนคนนี้เขาจะเข้ามาช่วยเหลือคุณ นะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณอย่างที่ไม่หวังผลตอบแทน ถ้าเกิดกรณีบางคนคุณลำบากไปหาเขานะคะ คุณต้องการความช่วยเหลือเขาก็จะช่วยคุณ โดยที่ไม่ ไม่มีข้อแม้นะคะ เพราะว่าท่านเมตตาคุณมากรักคุณมาก บางคนอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงก็ได้ อาจจะเป็นพระแม่กาลีพระพิฆเนศก็ได้นะคะ จะได้รับความเมตตาที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะ บางคนอาจจะเคยไปพูดไปขอพรไปอะไรอย่างเงี้ยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอให้ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะ ขอให้มีชีวิตใหม่ หากหากสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้มันไม่ดีมันไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือมันต้องมีการเริ่มใหม่ก็ขอให้มันจบลงด้วยดี แล้วก็ขอให้มีชีวิตใหม่เร็วๆ ขอให้ยืนขึ้นได้เร็วๆ ขอให้เริ่มต้นใหม่ได้เร็วๆ คือเดือนนี้ของคุณนะของชาวพิจิกเนี่ยเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีในอะไรหลายๆอย่าง ถึงก่อนหน้านี้มันจะเป็นเรื่องที่อาจจะไม่ดีบ้างไม่จรรโลงใจบ้างนะคะ ไม่ชอบใจบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็จะผ่านมันมาได้นะคะ ครั้งนี้คือมันเป็นแรงผลักดันให้คุณมีการตั้งอกตั้งใจในการสร้างในการทำนะคะ ในกิจการงานต่างๆที่คุณคิดหวังเอาไว้ นะคะ แล้วแถมยังมีสิ่งดีๆเข้ามาอีกว่าโอกาสด้วย การได้รับความเมตตาการได้รับความช่วยเหลือด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณจะเป็นที่เมตตาเป็นที่รักต่อผู้พบเห็นนะคะการเริ่มต้นใหม่นี้ไม่น่ากลัวนะสำหรับชาวราศีพิจิกเป็นเรื่องที่ดีๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะท่านมองดูคุณอยู่นะคะคุณจะได้รับการช่วยเหลือแถมคุณยังจะชนะอีกคุณจะมีชัยชนะด้วยนะไม่ว่าคุณทำอะไรเป็นการเริ่มต้นอย่างที่ผู้อ่านพูดว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ใช่ไหมบางคนคุณอาจจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆหรือทำอะไรใหม่ๆพยายามทำทลายกำแพงของตัวเองอยู่นั่นแหละคุณจะเอาชนะใจตัวคุณได้แล้วคุณก็จะถ้าหากคุณทำโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรใหม่ๆที่ท้าทายอะไรเงี้ยคุณก็จะได้รับผลตอบแทนที่ดีและทุกอย่างมันก็จะลงเอยด้วยดีนะคะทีนี้เรามาขยายไปเป็นเรื่องๆกัน การงานการเงินความรักเป็นแบบไหน ของ ชาวราศีพิจิกประจำเดือนกุมภาปีหกเจ็ดนะคะ ขอทราบการงานของชาวราศีพิจิกประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก่อนเลยนะคะ เห็นไหม The Dreamer ใบแรกก็อ่านสับไพ่และกรีดไพ่นะคะ The Dreamer มันเป็นการเริ่มต้นที่จะไล่ล่าความฝันของคุณแล้วนะคุณเหมือนคุณมาถูกเส้นทางมันเป็นการเริ่มต้นใหม่จริงๆการเริ่มต้นใหม่อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> เออ บางคนนะคะคุณก็คือนักล่าฝัน แต่ฝันนั้นมันเป็นจริงได้คุณเห็นคุณเห็นภาพไหมอ่ะคุณดูดีๆนะคุณออกมาจากประตูนี้ แต่คุณก็มีเพื่อนคู่ใจนะคะผู้ที่ซื่อสัตย์กับคุณคอยอยู่ข้างๆคุณไม่ได้ให้รู้สึกโดดเดี่ยวแล้วคุณเห็นคนที่อยู่ในวงกลมในประตูตรงนี้ไหมคะเหมือนซุ้มอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นประตูแต่เขาคงไม่ใช่คนน่ะคงเป็นเทพคงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยจับตามองคุณอยู่อย่างที่ผู้อ่านพูดเมื่อกี้คุณเห็นไหมว่าคุณจะได้รับความช่วยเหลือความเมตตาที่ยิ่งใหญ่ งานการอะไรที่คุณทำและคุณผ่านไม่ได้คุณทำไม่ได้คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากคนจากเพื่อนนะคะหรือคุณไปขอพรอ้อนวอนอะไรมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรับฟังคำอธิษฐานของคุณนะคุณจะได้งานตามที่หวังสำหรับคนว่างงานแล้วก็การงานคุณก็จะดำเนินไปได้ด้วยดีด้วยดีแบบไหนด้วยดีในทางเส้นทางที่คุณเคยหวังเคยวาดเอาไว้ว่าฉันจะต้องเดินไปในทางนี้ฉันชอบแบบนี้คุณได้ทำตามฝันน่ะน้อยคนนะที่จะได้ทำงานตามตามที่ใจเรารักใจเราชอบแล้วประสบความสำเร็จ นะคะคือคุณโชคดีมากๆเป็นการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตที่โชคดีมากๆนะคะ คุณได้ทำตามความฝันงานการที่คุณหวังไว้มันจะประสบผลสำเร็จนะหรือคุณทำอะไรอยู่ตอนนี้นะคะมันเป็นไปในทิศทางที่ดีของคุณ อ่ามาดูกันต่อ สิบดาบนะคะ Two of Wands ว้าว The Wheel of Fortune โชคชะตาวงล้อมาแล้วนะคะ มันก็อาจจะมีขรุขระบ้างเนาะ คนเรามันก็ไม่แปลก อุปสรรคปัญหามันมีเข้ามาทุกคนทุกเรื่องทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นงานเงินความรัก อุปสรรคในหน้าที่การงานมีไหมในช่วงเดือนกุมภามี แต่คุณจัดการได้ ทำไมถึงบอกว่ามีแต่คุณจัดการได้ นี่ไงอุปสรรคขึ้นมาละ คุณจัดการได้และทุกอย่างมันก็จะเป็นไปตามที่คุณคิดหวังเอาไว้ แต่อาจจะใช้เวลาจัดการหลายวันอยู่นะคะ ในงานชิ้นใหญ่ๆโตๆนะคะ หรือถ้าหากคุณยังไม่มีงานทำ คุณบอกว่าโอ๊ยไม่มีงานทำเลย จะได้งานทำไหม ได้สิคะ ในเมื่อไพ่ออกมาขนาดนี้แล้วนะ คุณจะได้งานทำนะคะ งานนั้นอาจจะเป็นงานยาก งานที่ท้าทายความสามารถของคุณ คุณอาจจะไม่เคยลอง คุณอาจจะไม่เคยได้สัมผัสกับงานนี้ มันอาจจะเป็นงานที่คุณไม่ถนัด นะคะ แต่คุณทำแล้วมันได้ดีอ่ะ มันประสบผลสำเร็จอ่ะนะคะ ผู้อ่านพูดใช้คำว่าไม่ถนัด ไม่เคยทำนะ แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นงานที่คุณไม่ชอบนะคะ เดี๋ยวคุณจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเกี่ยวกับเรื่องงานอยู่ The Wheel of Fortune เกิดขึ้นนะคะ บางคนจะได้เดินทางไปเอ่อต่างบ้านต่างเมืองนะ เพราะว่าไพ่แห่งการเดินทางการรอคอยอะไรขึ้นมาเยอะแยะ นะคะ นี่ก็เดินทาง บางคนจะได้เดินทางไปทำงานนะคะ เอ่องานที่ทำอยู่แล้ว บางทีจะได้ไปดูงานไปประชุมไปอะไรอย่างเงี้ย ไปเซ็นสัญญาไปอะไรอย่างเงี้ย เดินทางไปต่างบ้านต่างเมืองต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ เกิดขึ้นได้ หรือบางคนจะได้ไปเริ่มต้นงานใหม่ที่นู่นเลย ไกลบ้านไกลเมืองเลย ต่างจังหวัดต่างประเทศต่างอำเภอได้เลยนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีในหน้าที่การงาน แล้วก็คนที่มีงานทำอยู่ก็ก็ดีนะ พูดถึงงานการก็เป็นไปตามที่หวังไว้ อุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นก็ไม่เห็นแปลก เพราะมันมีอยู่แล้ว แต่คุณก็จัดการได้คุณก็เอาอยู่นะคะ การงานไปได้เรื่อยๆนะคะ ประสบความสำเร็จอย่างมั่นคงได้นะคะสำหรับผู้ที่มีหน้าที่การงานมีธุรกิจที่ทำอยู่แล้ว คุณเห็นไหม ในมือของคนสองคนอ่ะ คุณอาจจะมี partner ใหม่ๆเข้ามาด้วยนะสำหรับนักธุรกิจหรือว่าคนที่ทำธุรกิจเป็นของตนเอง อาจจะมีการเซ็นสัญญา กับ partner ที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นทำให้สภาพคล่องของบริษัทของธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จ แล้วก็มั่นคงมีรากฐานที่แข็งแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น คืออาจจะเป็นช่วงที่แบบว่าใครๆก็สนใจธุรกิจของคุณ มันเข้าตาคนอ่ะ เขาก็อยากคุยอยากดีลงานกับคุณนะคะ เห็นความสามารถของคุณอะไรเงี้ย มาจีบคุณ อยากเซ็นสัญญากับคุณ อยากทำธุรกิจร่วมกับคุณ เออ เห็นสินค้าของคุณมันดี เดี๋ยวมันจะดีแน่ๆในอนาคตเขามองไว้ เขาก็อยากจะมาร่วมลงทุนกับคุณ นี่มันคือโอกาสใหม่ๆ โอกาสที่ดีจริงๆ สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีของชีวิตนะ ไปสู่ความสำเร็จได้นะคะ ทีนี้มาดูการเงิน โอ้ การเงินผู้อ่านไม่ห่วงเลย ถ้างานดีขนาดนี้นะ อู้เห็นไหม ยังพูดไม่จบเลย บอกว่าไม่ห่วงเลยเกี่ยวกับการเงิน ราชินีเหรียญขึ้นมาละ ไพ่ของมหาเศรษฐี เอ่อ เดี๋ยวนะคะก็ขอดูนิดนึง การเงินก็ดีอะดอกไม้ผลิบาน บานเต็มสวนเลย อุ้ย ไม่ใช่ธรรมดา ควีน คิง นะคะ ราชินี ราชาถือเหรียญ อุ้ย เป็นดวง โอ้โห เงินเยอะอะ อู้ เด็กถือเหรียญ เหรียญออกมาหมดเลย การเงินโคตรดี บางคนจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโต หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ จะพูดว่าน้ำขึ้นให้รีบตักก็ไม่ได้ มันไม่ใช่การฉวยโอกาส แต่มันเป็นโอกาสของเงินที่หลั่งไหลเข้ามาหาคุณของชาวราศีพิจิกนะคะ ถ้าบอกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักมันใช้ไม่ได้กับคุณ ต้องพูดว่ามันเป็นโอกาสทองของการทำเงิน สร้างเงินของคุณ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองอย่างที่ผู้อ่านพูดเห็นไหมว่า มีคนมาสนใจธุรกิจคุณนะ มีคนเห็นเอ่อแววนะว่าเออสินค้าตัวนี้หรือธุรกิจที่คุณจับที่คุณทำอยู่ มันจะไปได้ไกล เขาสนใจ คนเมืองนอกเมืองนาก็ได้นะ นะคะ มาขอเซ็นสัญญามาเอาสินค้าคุณไปขายมาเป็น partner หลักของคุณอะไรอย่างเงี้ย เออเนี่ย โอกาสทองโอกาสเงินคือบอกได้เลยว่ารวย คุณเห็นดอกไม้ไหม ดอกไม้บานเต็มสวนเลย เป็นช่วงที่ดีจริงๆของชีวิตของคุณในเรื่องของการเงิน บางคนคุณอาจจะจบกับอะไรมาที่มันไม่ดีนะผู้อ่านมองว่าอาจจะเป็นความรัก ความสัมพันธ์ก็ได้ที่ทำให้คุณคิดมากคิดหนัก แต่บางสิ่งบางอย่างในชีวิตคุณถ้ามันต้องจบไปที่มันเป็นสิ่งไม่ดีอ่ะ มันทำให้ชีวิตคุณดีนะ ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น นี่ในด้านไหนในที่เห็นด้านงานด้านเงินเนี่ยเจริญรุ่งเรืองนะคะ เดี๋ยวเราไปขยายต่อในเรื่องความรักนะ แต่ก็อ่านขอพูดเรื่องเงินไม่พูดเยอะ เรื่องเงินเพราะไพ่ออกมาดีนะคะ จะพูดให้กระชับที่สุด และทีนี้การที่คุณจะทำมาหากินทำเงินให้ได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณศึกษาเพิ่มเติม โอเค ช่วงนี้เป็นช่วงที่กอบโกยเงินเยอะแยะมากมาย ธุรกิจประสบความสำเร็จนะคะ มีเอ่อถ้าคนค้าขายออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยก็ออเดอร์เยอะ <coughs> อะไรอย่างเงี้ย อย่าอย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรเพิ่ม หยิบจับธุรกิจตรงนี้แหละดีแล้วนะคะ ที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้ดีแล้ว เดี๋ยวมันจะดีต่อๆไป มันไม่ดีแค่เดือนกุมภาหรอก ผู้อ่านมองดูจากไพ่มันอาจจะดียาวไปเลยนะคะ หลายเดือน ศึกษาค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับงานที่ทำเพิ่มมากขึ้น ทางเข้าของเงินคุณ แล้วก็เขาเรียกรายได้อะมันจะเพิ่มขึ้น มันจะมีแนวทางลู่ทาง เกี่ยวกับธุรกิจนี้แหละ ไม่ต้องไปจับอะไรเยอะแยะนะคะ อันนี้ก็คือดีอยู่แล้ว อืม มาดูความรัก ความรักมองเห็นการเริ่มต้นใหม่นะ การเริ่มต้นใหม่การได้พบเจอเนื้อคู่ตั้งแต่พลังงานของคุณเลยนะคะ ตั้งแต่ไฮไลท์ของคุณนะ The Moon เห็นไหมความรัก เครียดคิดมากคิดหนัก เพราะว่ามันมีไพ่เดทกับไพ่เก้า เก้าดาบขึ้นมา The Chariot อืม บางคนจากกันไปแล้วนะ เก้าถ้วย โอ้โหอ่ะไพ่อลาดินน่ะ ไพ่ตะเกียงวิเศษ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรยักษ์จีนี่เหรอคะ เออ เนี่ยเป็นตะเกียง มีโชคดีเรื่องความรัก แต่ว่าต้องเริ่มต้นใหม่ เป็นการเริ่มต้นใหม่ในอะไรหลายๆอย่างจริงของชาวราศีพิจิกนะคะ ความรักมีการเริ่มต้นใหม่กันเกิดขึ้น ขออีกหนึ่งใบ คุณเห็นไหม ถือดาบใส่กันห้าดาบ บางคนห่างกันแล้วเลิกกันแล้วไม่คุยไม่พูดจากันแล้ว คือมันกลับมามองหน้ากันไม่ได้ เพราะเพราะมันมีไพ่เดทเกิดขึ้นแล้วก็เก้าดาบตั้งแต่ไฮไลท์ คืออย่างนี้ ไพ่ห้าดาบแล้วก็ไพ่พลังงานคุณบ่งบอกว่า บางคนถูกหักหลังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ บางคนเป็นเรื่องที่ให้อภัยไม่ได้ คุณไปรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วคุณรับไม่ได้ในสิ่งที่เขาทำกับคุณลับหลัง ลับหลังคุณเขาทำอะไรไว้บ้าง คุณได้รู้หมดแล้วนะคะ แต่คุณกำลังเผชิญอยู่กับความเจ็บปวดเสียใจไหม ถ้าสำหรับบางคน กลางค่ำกลางคืนกินไม่ได้นอนไม่หลับร้องห่มร้องไห้นะคะ ไม่เป็นไร หลังจากนี้ไปคุณจะพบเจอความรักครั้งใหม่ในการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ จะมีคนรักหรือมีใครเข้ามาให้คุณเลือกเยอะแยะมากมาย คุณเป็นผู้เลือกนะ ตอนนี้ไม่ใช่ผู้ถูกเลือกละ ถ้าคุณฟังดีๆนะ คุณจะเป็นผู้เลือก ถ้าคุณยอมรับและเปิดใจที่จะเริ่มต้นใหม่ หมายถึงคุณตัดคนไม่ดีออกจากชีวิต คนดีๆ หรือตัวเลือกดีๆ ที่จะเข้ามาหาคุณก็จะเพิ่มมากขึ้น เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี บางคนได้พบเจอคนที่ถูกอกถูกใจแต่เป็นคนไกลนะคะ เนี่ยบางคนไปเที่ยว ไปเที่ยวไปผ่อนคลาย ไปเจอกันในที่สถานที่เทาๆก็ได้นะ เอ่อ ผับ อะไรเงี้ย พวกคลับ พวกอะไรเงี้ยค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวกลางคืนน่ะ ไปเจอกันต่างประเทศ ไปเมือง ไปเมืองท่องเที่ยว ไปเมืองเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่มีคาสิโน ที่มีอะไรเงี้ยเนี่ย คุณจะได้เจอคนอย่างเงี้ยนะ แต่ให้ศึกษาดูใจกันดีๆ ประเภทออนไลน์ก็มีเข้ามานะคะ ให้ดูดีๆนะ ถ้าโอเคเขาไม่ใช่สแกมเมอร์ ไม่ใช่นักหลอกลวงต้มตุ๋น คุณก็ไปต่อได้นะคะ แต่ถ้าต้องดูให้ดีก่อนนะ ไม่ใช่ว่าเจอเจอแล้วจะดีเลย ไม่ไม่มีนะอย่างนั้นนะคะ ต้องดูดีๆ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีของความรัก มาดูสุขภาพ อยากจะใช้คำว่านักล่าฝันมากเลยนะ คลิปนี้ สุขภาพ awakening เลยเหรอ โอ้ release โอเค เป็นความเครียดนะ คงไม่ต้องเครียดแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะดีละ สุขภาพจิตดี สุขภาพคุณก็ดี อ่ะ อย่างนี้เลยนะ คุณคิดอะไรอยู่ คุณปวดหัวกับอะไร คุณเสียใจกับอะไรอยู่ สลัดมันออกไปนะคะ เดี๋ยวตอนนี้มันจะส่งผลให้สุขภาพคุณแย่ ในในสิ่งที่คุณคิด ที่คุณผิดหวังอะนะคะ ที่คุณคิดวนๆว่าทำไมมันเกิดขึ้นกับเรา ทำไมมันเกิดขึ้นกับผม ทำไมมันเกิดขึ้นกับฉันอะไรเงี้ย ทั้งๆที่ฉันก็เป็นคนดีคนหนึ่งนะ ทำไมต้องมาเจอเรื่องราวแบบเนี้ย เนี่ยความคิดลบๆกับสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว แล้วแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ มันจะทำให้คุณป่วยนะคะ คุณต้องลุกขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเองนะ แล้วสุขภาพจิตคุณจะดีขึ้นนะคะ ตัดเรื่องพวกนี้ไปให้ได้นะคะ สุขภาพจิตคุณจะดีขึ้น แล้วก็จะไม่ต้องไปคิดอย่างนั้นอีก แต่คุณต้องทำให้ได้ ต้องทำให้ตัวคุณเองนะคะ สุขภาพจิตสำคัญนะ ข้างในเราสำคัญมากๆนะคะ ถ้าใจเราไม่ไหวใจเราไม่สู้นะคะ มันก็ไม่ได้อะ ก็จะต้องคิดวนอยู่งั้นน่ะนะคะ หลุด หลุดออกมาให้ได้นะ จากความเจ็บปวดเสียใจ จากการถูกมัดถูกตราตรึงไว้ เดี๋ยวจะพ้น พ้นจาก เอ่อ สุขภาพที่ไม่ดี พ้นจากโรคภัยที่เกิดจากความเครียดนะคะ เนี่ยจะมีอย่างนี้ อันนี้ก็ต้องเตือนนะคะ นี่แหละคือสิ่งที่ต้องเตือนเลยของราศีพิจิกนะ คือมันไม่มีอะไรที่ <coughs> ที่จะต้องพูดแล้ว เพราะว่ามันดี ดีเกือบทุกอย่างเลยนะคะ อะไรที่ต้องเตือนก็ผู้อ่านก็คิดว่าพูดไปหมดแล้ว อ่ะ ขอสรุปเลยแล้วกันอืม สิบไม้ ห้าถ้วย อือหือ ใช้เงินเยอะ อืม ช่วยเห็นไหม อะไรที่ไม่ดีต้องเดินจากออกจากชีวิตคุณไป ทิ้งปล่อยวางสิ่งที่ไม่ดี นี่คือบทที่คือสรุปนะคะ เงินหาได้เยอะใช่ไหม ผู้อ่านพูดว่าเงินคุณหาได้เยอะมากๆนะคะ ก็ให้รู้จักประหยัดด้วยนะ เพราะว่าเนี่ยจะมีเรื่องให้ต้องจ่าย เรื่องให้ต้องใช้ให้ฟุ่มเฟือยกับความสวยความงาม สุขภาพร่างกาย อ็อกเซสซอรี่ นะคะ เครื่องประดับต่างๆ ความรักก็ดี ความรักก็เข้ามาให้เลือกเยอะแยะมากมาย เป็นการเริ่มต้นใหม่นะ ถ้าเป็นความรักที่ไม่ดีนะคะ ต้องตัดจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ มันไม่ได้ใช่ทุกคนนะคะ ฟังไว้ก่อนนะ ว่าไม่ใช่ทุกคนนะ ไม่ใช่บอกว่ามาดูดวงแล้วเขาบอกไม่ดีจะไปเลิกกับแฟนทะเลาะกับแฟนนี่ไม่ใช่แล้วนะคะ เพราะว่านี่ไม่ใช่ดวงของคุณ เพราะเป็นดวงโดยรวมนะคะ รับเอาไปแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ก็จะประมาณนี้สำหรับชาวราศีพิจิกประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ผู้อ่านก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รับเอาคำดีๆจากคำทำนายไปนะคะ อะไรไม่ดีไม่ต้องไปจำไม่ต้องไปฟัง ปล่อยทิ้งปล่อยผ่านไปได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามช่องกดถูกใจกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านไพ่ได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปนะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ